วิวรณ์ของพระเยซูที่ให้แก่ผู้เผยพระวจนะยอห์นในวิดีโอแรกเราได้สำรวจว่ายอห์นเขียนวิวรณ์สารเป็นคำพยากรณ์ในรูปแบบจดหมายเวียนถึงเจ็ดคริสตจักรในเอเชียน้อยเพื่อท้าทายและปลอบใจคริสเตียนเหล่านี้ซึ่งเฉยชาและถูกข่มเหงโดยอาณาจักรโรมเรายังได้พบสัญลักษณ์หลักที่ยอห์นใช้สื่อถึงพระเยซูภาพลูกแกะที่ถูกประหารผู้ชนะศัตรูของพระองค์ด้วยการตายเพื่อพวกเขาพระองค์คือผู้เปิดหนังสือม้วนซึ่งบรรจุพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะนำเอาอาณาจักรของพระองค์ลงมาบนโลกเหมือนบนสวรรค์หนังสือม้วนเปิดมาพร้อมกับคำพิพากษาเตือนสติเหมือนภัยพิบัติสิบประการในอียิปต์และประชาชาติเองก็เป็นเหมือนฟาโรห์พวกเขาไม่กลับใจแล้วยอห์นก็เปิดตัวกองทัพหลายเชื้อชาติของลูกแกะนั้นที่พระคัมภีร์ไทยเรียกว่าพระเมสสโปดกจากนั้นหนังสือม้วนที่ถูกเปิดออกก็เผยเห็นถึงภารกิจสุดประหลาดของพวกเขาพวกเขาต้องติดตามพระเมสสโปดกโดยการเป็นพยานถึงความยุติธรรมและพระเมตตาของพระเจ้าแก่ประชาชาติที่เป็นสัตว์ร้ายแม้ประชาชาตินั้นจะฆ่าพวกเขาก็ตามและพวกเขาจะได้รับชัยชนะเหนือสัตว์ร้ายนั้นโดยการสละชีวิตของตนเช่นเดียวกับที่พระเมสสโปดกได้ทำและนี่จะทำให้บรรดาประชาชาติกลับใจในส่วนที่เหลือของพระธรรมวิวรณ์ยอห์นจะบรรยายถึงสัตว์ร้ายตัวนี้มากขึ้นรวมทั้งสงครามที่มันก่อขึ้นกับประชากรของพระเจ้าและบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะจบลงยังไงหลังจากแตรทั้งเจ็ดจบลงแล้วยอห์นก็หยุดเรื่องลงและคั่นด้วยนิมิตที่เขาเรียกว่าหมายสำคัญตามตัวอักษรแล้วคำว่าหมายสำคัญหมายถึงสัญลักษณ์และในพระธรรมวิวรณ์ก็เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ภาพนิมิตเหล่านี้เปิดเผยถึงสารที่อยู่ในหนังสือม้วนอย่างลึกซึ้งขึ้นภาพแรกเปิดเผยถึงสงครามฝ่ายวิญญาณในระดับของจักรวาลที่เป็นเบื้องหลังการทนทุกข์ของทั้งเจ็ดคริสตจักรภายใต้การข่มเหงของโรมการข่มเหงนี้ยืนยันถึงความขัดแย้งที่เริ่มต้นตั้งแต่โบราณกาลในปฐมกาลบทที่สาม งูนั้นซึ่งเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายทั้งปวงถูกนำเสนอที่นี่ในฐานะของพญานาคมันเข้ามาโจมตีหญิงคนหนึ่งและทายาทของเธอซึ่งเป็นตัวแทนของพระเมสสิยาและประชากรของพระองค์พระเมสสิยาเอาชนะพญานาคนั้นผ่านทางการตายและการเป็นขึ้นจากตายของพระองค์และพญานาคก็ถูกขับไล่ลงมาในโลกและมันก็ยุยงให้เกิดความเกลียดชังรวมทั้งการข่มเหงต่อประชากรของพระเมสสิยาแต่พวกเขาก็เอาชนะพญานาคโดยการต่อต้านอิทธิพลของมันแม้ว่ามันจะฆ่าพวกเขาก็ตามยอห์นกำลังแสดงให้เหล่าคริสตจักรได้เห็นว่าทั้งโรมบรรดาประชาชาติหรือแม้แต่มนุษยชาติก็ล้วนไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริงของพวกเขาศัตรูคืออำนาจมืดที่ทำการอยู่และสาวกของพระเยซูจะประกาศถึงชัยชนะของพระองค์ด้วยการยืนหยัดสัตย์ซื่อและรักศัตรูเช่นเดียวกับที่พระเมสสโปดกผู้ถูกประหารได้ทำนิมิตต่อมาของยอห์นเล่าเรื่องราวความขัดแย้งเดิมแต่คราวนี้ใช้ภาพสัญลักษณ์ของสัตว์โลกที่มาจากนิมิตของดาเนียลยอห์นเห็นสัตว์ร้ายสองตัวที่ได้รับอำนาจจากพญานาคตัวหนึ่งเล็งถึงอำนาจทางการทหารของประชาชาติซึ่งใช้ความรุนแรงเพื่อชัยชนะส่วนอีกตัวเล็งถึงโฆษณาชวนเชื่อของอำนาจแห่งระบบเศรษฐกิจซึ่งยกย่องว่าสิ่งนี้เป็นพระเจ้า สัตว์ร้ายทั้งสองตัวนี้ต้องการความภักดีอย่างถึงที่สุดจากบรรดาประชาชาติซึ่งหมายถึงการรับเครื่องหมายแห่งสัตว์ร้ายและตัวเลขของมันคือหกหกหกไว้ที่หน้าผากหรือที่มือนี่เป็นภาพที่ใครหลายคนได้ยินในแง่ร้ายๆคุณจะไม่มีทางเข้าใจความหมายของสัญลักษณ์นี้จากการอ่านหัวข้อข่าวในหนังสือพิมพ์แน่ๆยอห์นกำลังอ้างอิงถึงพันธสัญญาเดิมอย่างชัดเจนมากประการแรกสัญลักษณ์นี้เป็นการต่อต้านบทภาวนาจงฟังชนชาติอิสราเอลการจารึกเอาไว้ที่หน้าผากหรือที่มือนั้นชัดเจนว่าอ้างอิงถึงบทภาวนาจงฟังซึ่งเป็นคำอธิษฐานของยิวในสมัยโบราณเพื่อแสดงถึงความภักดีต่อพระเจ้าบทภาวนานี้อยู่ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติคำอธิษฐานนี้ยังเขียนไว้บนหน้าผากและที่มือในฐานะเครื่องหมายแห่งการอุทิศถวายทั้งความคิดและการกระทำทั้งหมดแด่พระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงผู้เดียวในตอนนี้ชนชาติที่กบฏนี้กำลังเรียกร้องให้ทุกคนภักดีกับตนพวกเขาบีบให้ทุกคนเลือกว่าจะติดตามใครจากนั้นก็มีเรื่องตัวเลขแห่งสัตว์ร้ายซึ่งทำให้ผู้อ่านรู้สึกประหลาดใจนับพันพันปีแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องลี้ลับสำหรับยอห์นยอห์นพูดได้ทั้งภาษากรีกและฮีบรูซึ่งตัวอักษรของภาษาเหล่านี้ใช้แทนตัวเลขด้วยหากคุณสะกดคำว่าซีซ่าเนโรในภาษากรีกและคำว่าสัตว์ร้ายในภาษาฮีบรูจะพบว่าทั้งสองคำนี้มีตัวเลขเป็นหกหกหกยอห์นไม่ได้บอกว่านี่หมายถึงแค่เนโรเนโรเป็นเพียงตัวอย่างในยุคนั้นที่สะท้อนถึงลักษณะของสัตว์ร้ายที่ถูกกล่าวไว้ในพระธรรมดาเนียลชนชาติหนึ่งจะกลายเป็นสัตว์ร้ายเมื่อชนชาตินั้นยกย่องอำนาจและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของตัวเองในฐานะพระเจ้าเทียมและเรียกร้องให้ทุกคนภักดีต่อตัวเองดังนั้นสำหรับยุคของดาเนียลแล้วสัตว์ร้ายก็หมายถึงบาบิโลนซึ่งตามมาด้วยเปอร์เซียกรีกและในยุคของยอห์นก็คือโรมและก็หมายถึงประเทศอื่นๆในอนาคตที่ทำตัวแบบเดียวกันด้วยกษัตริย์องค์หนึ่งต่อต้านประชาชาติที่เป็นเหมือนสัตว์ร้ายและพญานาคพระองค์คือพระเมสสโปดกที่ถูกประหารพระองค์มาพร้อมกับกองทัพผู้มอบถวายชีวิตเพื่อติดตามพระองค์และเสียงเพลงแห่งชัยชนะของพวกเขาจะดังออกมาจากนครเยรูซาเล็มใหม่ไปยังบรรดาประชาชาติซึ่งยอห์นเรียกเพลงนี้ว่าข่าวประเสริฐนิรันดร์และพวกเขาจะเรียกให้ทุกคนกลับใจและหันมานมัสการพระเจ้าให้ออกมาจากกรุงบาบิโลนที่ถูกกำหนดเอาไว้ให้ล่มสลายจากนั้นยอห์นก็ได้เห็นถึงนิมิตการพิพากษาครั้งสุดท้ายการพิพากษานี้ใช้ภาพเก็บเกี่ยวสองครั้งเป็นสัญลักษณ์ครั้งหนึ่งเป็นการเกี่ยวเมล็ดข้าวเมื่อกษัตริย์เยซูมาเพื่อรวบรวมประชากรสัตย์ซื่อของพระองค์ส่วนอีกครั้งคือการเก็บเกี่ยวองุ่นซึ่งเป็นเครื่องหมายถึงมนุษย์ที่แปดเปื้อนไปด้วยความชั่วร้ายพวกเขาถูกนำไปยังบ่อย่ำองุ่นและถูกเหยียบย่ำที่นั่นพวกเขาจะต่อสู้กับการล่อลวงของบาบิโลนและติดตามพระเมสสโปดกหรือไม่หรือพวกเขาจะยอมติดตามสัตว์ร้ายและทนทุกข์เมื่อพ่ายแพ้เมื่อเห็นทางเลือกแล้วยอห์นก็เล่าเรื่องการพิพากษาทั้งเจ็ดซ้ำอีกครั้งแต่คราวนี้ใช้สัญลักษณ์เป็นขันทั้งเจ็ด ทีนี้เรารู้จากหนังสือม้วนของพระเมสสโปดกและจากนิมิตหมายสำคัญว่าหลายคนจากบรรดาประชาชาติจะกลับใจแต่ขณะที่ภัยพิบัติจากพระธรรมอพยพถูกส่งลงมาอีกครั้งเมื่อเทขันทั้งหลายยังมีผู้คนจำนวนมากที่ไม่กลับใจพวกเขาต่อต้านและสาปแช่งพระเจ้าเหมือนกับที่ฟาโรห์ทำและทั้งหมดนี้นำไปสู่ขันใบที่หกซึ่งเป็นตอนที่พญานาคและสัตว์ร้ายรวบรวมประชาชาติต่างๆมาร่วมกันและก่อสงครามกับประชากรของพระเจ้าในสถานที่ซึ่งเรียกว่าอามาเกดโดนสถานที่นี้อยู่บริเวณที่ราบทางเหนือของอิสราเอลเคยเป็นสนามรบระหว่างชาวอิสราเอลกับชนชาติที่เข้ามารุกรานหลายครั้งบางคนคิดว่าขันใบที่หกนี้หมายถึงสงครามที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือบางคนก็คิดว่านี่เป็นคำเปรียบเปรยถึงการพิพากษาความชั่วครั้งสุดท้ายของพระเจ้าในเอเสเคียลนั้นโกกหมายถึงประชาชาติที่ก่อกบฏซึ่งมารวมตัวกันต่อหน้าพระเจ้าเพื่อจะถูกพระองค์พิพากษาและนั่นก็คือสิ่งที่มาพร้อมกับขันใบที่เจ็ดนี่เป็นภาพที่สี่เป็นภาพสุดท้ายสื่อถึงวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าวันซึ่งมารพ่ายแพ้ไปท่ามกลางบรรดาประชาชาติอย่างสิ้นเชิงตอนนี้ยอห์นก็ได้เปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดจากหนังสือม้วนของพระเมสสโปดกแล้วแล้วเขาก็ได้กลับไปขยายความสามแนวคิดหลักที่เขาได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้คือการล่มสลายของบาบิโลนสงครามครั้งสุดท้ายเพื่อพิชิตมารและการมาถึงของเยรูซาเล็มใหม่แต่ละเรื่องจะเปิดเผยถึงการมาถึงอาณาจักรของพระเจ้าจากมุมมองที่แตกต่างกันเรื่องแรกการล้มลงของบาบิโลนทูตสวรรค์ให้ยอห์นเห็นถึงภาพสตรีที่น่าตื่นตะลึงคนหนึ่งเธอสวมเสื้อผ้าราวกับราชินีทว่าเธอกลับเมามายด้วยเลือดของผู้พลีชีพเพื่อความเชื่อและผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายในนิมิตนั้นเธอขี่สัตว์ร้ายที่เป็นพญานาค นี่คือสัญลักษณ์ถึงประชาชาติที่ก่อกบฏและเธอถูกเรียกว่าบาบิโลนหรือหญิงแพทย์สยารายละเอียดที่เป็นสัญลักษณ์ของนิมิตนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้อย่างชัดเจนมากสำหรับผู้อ่านพระธรรมเล่มนี้ในสมัยนั้นยอห์นเปรียบอำนาจทางการทหารและเศรษฐกิจของจักรวรรดิโรมเป็นบุคคลและยิ่งไปกว่านั้นในนิมิตยอห์นได้ผสานเอาคำและภาพพจน์ทั้งสิ้นจากพันธสัญญาเดิมเกี่ยวกับการล่มสลายของบาบิโลนไทระและเอโดมเข้าด้วยกันยอห์นกำลังแสดงให้เห็นว่าโรมก็เป็นฉบับล่าสุดของต้นแบบตามพระคัมภีร์เดิมที่ใช้สื่อถึงมนุษยชาติที่ก่อกบฏต่อพระเจ้าพวกเขามารวมตัวกันก่อตั้งประเทศซึ่งยกย่องเศรษฐกิจและกำลังทหารของตนขึ้นเป็นเหมือนพระเจ้านี่ไม่ใช่แค่เรื่องในอดีตหรือจะเกิดขึ้นในอนาคตเท่านั้นแต่เป็นภาพสะท้อนสภาพของมนุษย์ตลอดประวัติศาสตร์และบาบิโลนจะผ่านมาและผ่านไปจนไปถึงวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาแทนที่บาบิโลนด้วยอาณาจักรของพระองค์แต่อาณาจักรของพระคริสต์จะมายังไงถึงตอนนี้วันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ถูกบรรยายเอาไว้ในฐานะวันแห่งไฟแผ่นดินไหวหรือการเก็บเกี่ยวและในตอนนี้วันนั้นก็ถูกบรรยายในฐานะสงครามครั้งสุดท้ายและปรากฏถึงสองครั้งซึ่งผลลัพธ์คือบรรดาผู้พลีชีพเพื่อความเชื่อได้รับการยืนยันว่าเป็นฝ่ายถูกในตอนนี้ยอห์นพาเรากลับไปยังขันใบที่หกและบรรดาประชาชาติมารวมกันเพื่อต่อต้านพระเจ้าและทันใดนั้นพระเยซูก็ปรากฏขึ้นพระองค์เป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เป็นพระวาทะของพระเจ้าที่ขี่ม้าขาวมาและพร้อมจะเอาชนะมารร้ายแห่งโลกนี้แต่จับตาดูให้ดี ร่างกายพระองค์ชโลมไปด้วยเลือดตั้งแต่ก่อนสงครามจะเริ่มต้นเพราะนั่นคือพระโลหิตของพระองค์เองและอาวุธเดียวที่พระองค์มีก็คือพระแสงจากพระโอษฐ์ของพระองค์เป็นภาพที่ถูกหยิบยกมาจากอิสยาห์ยอห์นกำลังบอกเราว่าการต่อสู้ที่อามาเกโดนนั้นจะไม่ใช่ทะเลเลือดแต่เป็นการที่พระเยซูองค์เดิมผู้ยอมหลั่งเลือดเพื่อศัตรูของพระองค์บัดนี้ได้มาเพื่อประกาศความยุติธรรม พระองค์จะให้คนที่ไม่ยอมกลับใจจากวิถีที่พวกเขามีส่วนทำให้โลกแสนดีของพระเจ้าพังพินาศต้องรับผลการกระทำของตนและไฟนรกเผาผลาญซึ่งพวกเขาปลดปล่อยมายังโลกของพระเจ้านี้จะกลายเป็นชะตากรรมของพวกเขาที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้หลังจากนี้ยอห์นก็ได้เห็นนิมิตว่าสาวกของพระเยซูที่ได้ถูกประหารโดยบาบิโลนจะได้คืนชีพและครองร่วมกับพระเมสสิยาเป็นเวลา หนึ่งพัน ปีและหลังจากนั้นพญานาคที่ชักชวนให้มนุษย์ก่อกบฏต่อพระเจ้าจะนำบรรดาประชาชาติมาก่อกบฏต่ออาณาจักรของพระเจ้าแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์แห่งความชอบธรรมของพระเจ้าคนทั้งปวงก็ต้องพบกับผลลัพธ์แห่งความพ่ายแพ้ชั่วนิรันดร์จากนั้นวิญญาณชั่วและทุกคนที่ไม่อยากจะมีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้าก็จะถูกทำลายพวกเขาจะได้ในสิ่งที่ต้องการคือการอยู่ด้วยตนเองและเพื่อตนเองพญานาคและบาบิโลนรวมทั้งทุกคนที่อยู่ฝ่ายนี้จะถูกกักขังตลอดกาลจนไม่อาจทำให้สิ่งทรงสร้างใหม่ของพระเจ้าเสื่อมเสียไปได้เลยมีการถกเถียงกันอย่างมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างช่วงเวลา หนึ่งพัน ปีกับสงครามทั้งสองครั้งนี้บางคนคิดว่านี่กำลังสื่อลำดับเวลาตามตัวอักษร พระเยซูจะเสด็จกลับมาตามมาด้วยอาณาจักรพันปีบนโลก ตามมาด้วยการพิพากษาครั้งสุดท้ายของพระเจ้า บางคนคิดว่าช่วงเวลาพันปีนั้นเป็นสัญลักษณ์ถึงชัยชนะของพระเยซูและเหล่าผู้พลีชีพเพื่อความเชื่อที่มีเหนือวิญญาณชั่วในปัจจุบันและการรบทั้งสองครั้งเป็นภาพการเสด็จกลับมาในอนาคตของพระเยซูจากสองมุมมองที่แตกต่างกันเท่านั้นไม่ว่าคุณจะคิดแบบไหนแต่ประเด็นหลักก็ชัดเจนคือเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาในฐานะกษัตริย์ พระองค์จะจัดการกับความชั่วร้ายอย่างเด็ดขาดและคนเหล่านั้นที่สัตย์ซื่อต่อพระองค์จะได้รับการยืนยันว่าเป็นฝ่ายถูกพระธรรมวิวรณ์จบลงด้วยนิมิตสุดท้ายเกี่ยวกับการสมรสระหว่างสวรรค์และโลกทูตสวรรค์ได้สำแดงให้ยอห์นเห็นเจ้าสาวแสนสง่างามซึ่งเป็นสัญลักษณ์ถึงสิ่งทรงสร้างใหม่ซึ่งกำลังมาเพื่ออยู่ร่วมกับพระเจ้าและประชากรแห่งพันธสัญญาของพระองค์เป็นนิจพระเจ้าประกาศว่าพระองค์ได้เสด็จมาอยู่กับมนุษย์ตลอดไปและพระองค์จะทำให้ทุกสิ่งเป็นสิ่งใหม่นิมิตของยอห์นในที่นี้เป็นเหมือนภาพจากกล้องสลับลายที่ผสานบรรดาพระสัญญาในพันธสัญญาเดิมที่นี่คือฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่เป็นสิ่งทรงสร้างที่รื้อฟื้นคืนสภาพได้รับการเยียวยาจากความเจ็บปวดและความชั่วร้ายจากประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่นี่ยังเป็นสวนเอเดนใหม่ สวนสวรรค์แห่งชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้า แต่นี่ไม่ใช่แค่การกลับไปยังสวนเท่านั้น แต่เป็นการก้าวเดินไปข้างหน้า ไปสู่เยรูซาเล็มใหม่ นครอันยิ่งใหญ่ที่วัฒนธรรมต่างๆ รวมทั้งผลงานหลากหลายของวัฒนธรรมเหล่านั้น ผสานกันอย่างกลมเกลียวด้วยสันติภาพต่อหน้าพระเจ้า และสิ่งที่หักมุมที่สุดก็คือ ไม่มีพระวิหารอยู่ในการทรงสร้างใหม่นี้ เพราะว่าการทรงสถิตของพระเจ้า และพระเมษโปดกที่ครั้งหนึ่ง เคยถูกจำกัดอยู่ในแค่พระวิหาร บัดนี้ได้แผ่ซ่านอยู่ทุกตารางนิ้วในโลกใหม่นี้ และที่นี่จะมีมนุษยชาติใหม่ ผู้ทำให้การทรงเรียกที่มีต่อพวกเขาตั้งแต่หน้าแรกของพระคัมภีร์สำเร็จได้ นั่นคือการปกครองในฐานะพระฉายของพระเจ้า และร่วมกับพระเจ้าในการนำสิ่งทรงสร้างนี้ไปยังสภาพใหม่ที่ไม่เคยไปถึง และวิวรณ์ของยอห์นก็จบลง พร้อมกับเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม ยอห์นไม่ได้เขียนพระธรรมเล่มนี้ให้เป็นรหัสลับ ให้คุณถอดรหัสวันเวลาที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา แต่นี่เป็นนิมิตเชิงสัญลักษณ์ที่ให้ความหวัง และท้าทายคริสตจักรทั้งเจ็ดในช่วงศตวรรษแรก รวมทั้งคริสเตียนทุกยุคทุกสมัยหลังจากนั้น วิวรณ์เปิดเผยถึงรูปแบบของประวัติศาสตร์และพระสัญญาของพระเจ้า ทุกอาณาจักรของมนุษย์จะกลายมาเป็นบาบิโลนในวันหนึ่ง และนี่ต้องถูกต่อต้านด้วยอำนาจของพระเมษโปดกที่ถูกประหาร แต่ก็มีพระสัญญาว่าพระเยซูผู้ที่รักและตายเพื่อโลกนี้จะไม่ปล่อยให้บาบิโลนลอยนวล พระองค์จะกลับมาในวันหนึ่ง เพื่อเอานำความชั่วร้ายออกจากโลกแสนดีของพระองค์ และสร้างทุกสิ่งขึ้นใหม่ และนั่นคือพระสัญญาที่ควรจะหนุนใจให้เกิดความสัตย์ซื่อในหมู่ประชากรของพระเจ้าทุกยุคสมัย จนกว่ากษัตริย์ของเราจะกลับมา และนั่นคือสาระหลักของพระธรรมวิวรณ์